ถ้าให้พี่พูดแง่ดีของ attic attic เนี่ยแง่ดีก็คือดีไซน์สนุกเหมือนเป็นห้องลับ attic เนี่ยจะเป็นมีบันไดขึ้นไปก็ได้ หรือว่าการดีไซน์ attic นี่ต้องเป็นเนื้อคู่ต้องเป็นห้องที่ตั้งใจทำขึ้นมา เพราะว่ามันมีความฝันและแน่นอนความรักความฝันมันอยู่เหนือเหตุผล ต่อให้มีข้อเสียมากมายเท่าไหร่ ถ้ามีความฝันที่อยากจะได้ attic วันนี้รายการศัพท์เนอร์เราจะมาคุยเกี่ยวกับศัพท์ที่เป็นทั้งศัพท์การออกแบบเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมและศัพท์ทั่วไป รายการนี้จะเป็นรายการที่อธิบายทั้งแบบที่มีสาระและแบบที่เป็นศัพท์เฉพาะทางเพื่อให้เราอัปเดตอยู่เสมอ วันนี้มาคุยเรื่องศัพท์ง่ายๆ ที่อยากจะให้น้องๆทั่วไปได้รู้ก็คือ attic attic คือ A T T I C attic นี่คืออะไร มันหมายความว่าพื้นที่ห้องใต้หลังคา คือมันเกิดจากการที่ในประเทศหนาวในประเทศแถบยุโรปมันมีหิมะตกพื้นที่ห้องใต้หลังคาเนี่ยมันสำคัญมาก มันจะอบอุ่น เพราะมันจะเป็นพื้นที่ที่โดนแดดเลย มันจะเริ่มต้นของห้องใต้หลังคาเนี่ยเราก็จะมักเห็นกัน original ก็คือพวกอยู่ในฝรั่งเศสอยู่ในยุโรปเนาะเขาจะเรียกหลังคาว่าหลังคามังซา ที่คนไทยมักจะอ่านเป็นว่าหลังคา mansard mansard ก็คือหลังคา slope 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 หนึ่งมันจะแบบ slope หนักเลย อีกอันหนึ่งมันจะป้าน เพื่อให้ตัวหิมะเนี่ยที่มันตกลงมาเนี่ยบางทีมันไหลลงมา การที่เราทำ slope ชันขึ้นไปเลยเนี่ยมันสามารถที่จะมีพื้นที่สามารถที่จะเป็นห้องได้ เพราะถ้าตัว slope ขึ้นแบบ hip roof แบบบ้านเราแบบ gable ที่ขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยการที่เราจะสร้างห้องใต้หลังคาจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก เพราะว่าพื้นที่มันจะน้อย พอยิ่ง slope 45 มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะวางเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรได้เนาะมันจะเป็นห้องหลังคาแบบ semi attic อะคือครึ่งหนึ่งเป็นกำแพง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ pure ห้องใต้หลังคา attic จริงๆ ก็คือทุกๆ พื้นที่ของมันเนี่ยอยู่ในโครงสร้างของหลังคาตั้งแต่ขึ้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหลังคา gambrel ก็จะเป็นหลังคาโรงนาของอเมริกาที่หลังคาซูเปอร์แมนอะตอนที่เขาเกิดเขาจะอยู่หลังคา gambrel พวกหลังคาโรงนาหลังคาคล้ายๆกับทำสวนทำไร่ของชาวอเมริกาอย่างเงี้ยแต่คนไทยเราไม่ค่อยมี gambrel เนาะคนไทยเราเป็นหน้าจั่วเพราะว่าอากาศเราร้อนเพราะอากาศหนาวเนี่ยพวกห้องใต้หลังคาเนี่ยคือสิ่งที่มีค่าเลยสิ่งที่อบอุ่นเลยแถบอเมริกาเนี่ยเขาจะเพิ่งมานิยมกันในยุคแบบ 1950 ก็คือเขาจะสร้างเมืองใหม่ มันก็ได้รับอิทธิพลจากความเป็นยุโรปความเป็นอะไรต่างๆมาคำถามก็คือห้องใต้หลังคาเนี่ยจริง ๆ เด็กทุกคนน่ะต้องการมีห้องลับแล้วก็รู้สึกว่าห้องใต้หลังคาเนี่ยมันมีเสน่ห์ขนาดสถาปนิกตัว interior เองเนี่ยเวลาเราทำบ้านหรืออะไรพวกเนี้ยพี่เชื่อว่าทุกคนอยากใช้ชีวิตอยู่ห้องใต้หลังคา แต่จริงห้องใต้หลังคาของไทยเนี่ยมันค่อนข้าง suffer เพราะว่าแดดเราแรง ก็ใช้ฉนวนสิใช้โฟมใช้อะไรพวกนี้สิการใช้มันยากนะ พอเอาไปอยู่จริง ๆ มันก็ทนความร้อนการพาความร้อนมาเข้าบ้านสุดท้ายมันก็ยังมี feeling ของการอบอยู่ดี คราวนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้ห้องลับที่เราจะสร้าง attic เนี่ยข้อดีกับข้อเสียมันคืออะไร ข้อดีเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นในแถบยุโรปในแถบเมืองหนาวอะไรพวกเนี้ยข้อดีมันเต็มไปหมดอยู่แล้วเนาะคราวนี้เรามาดูในถ้าเกิดเราจะทำในประเทศเราประเทศแถบร้อนชื้นนี่แหละ ประเทศที่แดดแรง ทั้งปี แม้ว่าในหน้าหนาวแดดก็ยังแรงอยู่ แต่ว่าก็ยังหนาวขึ้นมานิดนึง แต่ก็ส่วนใหญ่ทั้งปีเนี่ยจะร้อน ถ้าให้พี่พูดแง่ดีของ attic attic เนี่ยแง่ดีก็คือดีไซน์สนุกเหมือนเป็นห้องลับ attic เนี่ยจะเป็นมีบันไดขึ้นไปก็ได้ หรือว่าการดีไซน์จะเป็นบันไดลิงลงมาก็ได้ พอขึ้นไปแล้วมันเสมือนมันอยู่ในห้องส่วนตัว มันอยู่ในห้องที่ถ้าเราทำหน้าต่างสวยๆ มันจะเหมือนแบบปัจเจกอะเป็นห้องเท่ๆห้องหนึ่งเป็นเหมือนแบบมี garden roof ของเรา แต่มันมีหลังคาคลุม มันจะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่าเป็นส่วนตัว ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือเราอาจจะเห็นท้องฟ้าเห็นอะไรที่เรารู้สึกว่าแล้วแต่ตึกบางทีบ้านเราอาจจะ 3-4 ชั้นแล้วมี attic เราได้เห็นท้องฟ้าเต็มๆเลยเราสามารถทำ skylight อันนี้ไม่นับความร้อนเลยนะ ก็คือหลังคาโปร่งแสง หรือหลังคาโปร่งใสเนี่ยมองขึ้นไป นอนแล้วได้มองเห็นท้องฟ้าจริง ๆ ได้ the real จริง ๆ แต่ต้องตื่นเร็วมากนะ ก่อนที่แดดเรียนสุดๆ การสร้างพวกนี้มันสามารถ attic ของพวกชาวยุโรปของอเมริกาเนี่ยเขาทำเพราะว่าเขาสามารถมีพื้นที่เก็บของเพิ่มก็ได้ หลาย ๆ บ้านเนี่ยเกินกว่า 50%ของอเมริกาเนี่ย attic คือพื้นที่เก็บของนะ บางบ้านหลาย ๆ บ้านทำ option นี้ขึ้นมาทำเป็นบันไดลิงขึ้นมา เพื่อเข้าไปปุ๊บ มีของในบ้านมีอะไรที่ใช้แล้วไม่ใช้แล้วเขาจะแพ็คในกล่อง แล้วก็เก็บของในกรณีที่ไม่มีชั้นใต้ดิน หลาย ๆ บ้านในอเมริกาเนี่ยถ้าชั้นใต้ดินก็จะเป็นชั้นเก็บของเขาจะไม่ค่อยอยู่ชั้นใต้ดินกัน ส่วนชั้น attic ก็จะเป็นชั้นเก็บของเหมือนกัน ชั้น attic กับชั้นใต้ดินเนี่ยมันจะเป็นพรีเมียมสำหรับพวกวัยรุ่นพวกเราพวกอะไรที่มันเราอยากมีความห้องที่มันเป็นห้องลับห้องส่วนตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นห้องโปรดปราน แต่อาจจะไม่ใช่ห้องโปรดปรานของเจ้าของบ้านที่ชอบความเป็น master bedroom วิวแล้วก็นอนสบาย ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันประหยัดไฟมันประหยัดไฟในช่วงเวลากลางวัน แต่อันนี้มันอาจจะต้องแลกมาด้วยความร้อนในระดับหนึ่งเลย มันอาจจะไม่ได้ประหยัด ถ้าแลกความร้อนกับการที่อยู่แล้วต้องเปิดแอร์กับอยู่แล้วเปิดไฟจริง ๆ อยู่เปิดไฟอาจจะประหยัดกว่า เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง อันนี้คือข้อดีของ attic ข้อเสียของ attic บ้าง ข้อเสียของ attic ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยหนึ่งก็คือแน่นอนความร้อนที่มันเกิดขึ้น เพราะตอนกลางวันมันจะร้อนมาก แม้ว่าตอนเย็นน่ะสมมุติว่าเราบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในห้องเนี้ยตอนกลางวัน ตอนวันเราไปเรียนเราไปทำงานเราไปอะไร เพราะฉะนั้นผมก็สามารถมี attic ได้นี่ในห้องใช่ถูกต้อง แต่ว่าตอนเย็นทำไมหนูเปิดเข้ามาปุ๊บห้องมันจะดูร้อนๆเหมือนคล้ายๆหนูทำเตาอบอะปิ้งไก่อะเปิดเข้ามาปุ๊บผ่านไปสัก2-3นาทีหนูเอาลองเอามือยื่นเข้าไปดู มันก็ยังมีไอความร้อนของมันอยู่ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับตัวความร้อนอ่ะมันเข้ามาโดยการนำความร้อนผ่านหลังคาผ่านกระจกหรือผ่านกำแพงพอผ่านเข้ามาปุ๊บตอนกลางวันอ่ะพอมันถูกถ่ายทอดเข้ามาปุ๊บตอนเย็นมันยังไม่ได้ไปไหนไงเราไม่ได้สามารถเปิดหน้าต่างให้ลมมัน flow ventilation ออกไป มันก็เลย ยังอบอยู่ตรงนั้นตอนเย็นเวลาเราเข้ามาจะรู้สึกว่าห้องเนี่ยมันเหมือนเตาปิ้งก็ยังคงอบอยู่ อันนี้ก็คือข้อเสียของมันที่สุดท้ายแล้วถ้าอยู่ในประเทศไทยก็อาจจะต้องเปิดแอร์ ถ้าอยู่ยุโรปมันจะดีมาก เพราะว่าตอนเย็นปุ๊บความร้อนมันจะอยู่อบอวนอยู่ มันทำให้ไม่ต้องเปิดเตาผิงนาคหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ต้องเปิดฮีตเตอร์ ข้อเสียมันคืออาจจะเปลืองไฟด้วยเนาะสองก็คือมันวุ่นวายในเรื่องของโครงสร้าง อย่างที่พี่บอกก็คือตัว attic อะถ้ามันเป็น the real attic จริงๆเนี่ยตัวโครงสร้างหรือพื้นทั้งหมดเนี่ยมันก็จะต้อง cover ตั้งแต่โครงสร้างหลังคาขึ้นมา ไม่ใช่มีกำแพงขึ้นมา แล้วก็มีข้างบนเป็นหน้าจั่วสั้นๆ แล้วก็บอกว่าเนี่ยห้องใต้หลังคา อันนี้มันจะไม่ใช่ห้องใต้หลังคาจริง ห้องใต้หลังคาก็คือทุกส่วนของห้องเนี่ยพื้นเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันเป็นโครงสร้างของหลังคาจริง ๆ เราจะพบน้อยมาก the real attic ในประเทศไทยเนี่ย แต่ก็พบได้โอเค แต่ความยากมันคือพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องใช้โครงสร้างหลังคาขึ้นไป slope 2ชั้น มันจะเปลืองโครงสร้างในระดับหนึ่งเลย การบำรุงรักษาในอนาคตมันก็ค่อนข้างยาก นี่เราไม่นับถ้ามันเป็นไม้เนาะ เป็นโครงสร้างไม้จะยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างเหล็กก็อาจจะพอได้ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าอยู่ดี อันถัดมาก็คือใส่เฟอร์นิเจอร์ยาก ลองจินตนาการดูนะ ถ้าผนังมันถูกเอนเข้าเป็น slope 2ชั้น การวางเฟอร์นิเจอร์มันจะไม่สามารถวางจอยหรือวางเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่มันติดกับผนังแล้วมัน match กันได้เป๊ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีร่องที่มันไม่สวย วิธีการแก้ก็คือมันจะต้องมีการดีไซน์ที่แยบยลส่วนใหญ่แล้วในห้องก็ถูกต้องดีไซน์แล้วถูกสร้างขึ้นมา built in ขึ้นมา เพื่อให้มันมองไปแล้วมัน match กับเฟอร์นิเจอร์โอเค เราอาจจะใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่สามารถซื้อเข้ามาแล้ววางได้เลย แต่ก็ตัวพื้นฐานของห้องจะต้องถูกคิดตำแหน่งการวางเฟอร์นิเจอร์ตำแหน่งการดีไซน์ของมันเพื่อเข้ากับธีมของห้อง มันก็เลยยากต่อการจัดห้องธรรมดา พอมัน built-in ปุ๊บแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายในการทำห้องนี้ ถัดมาข้อเสียของ attic เลยเนี่ยบางทีฝนตกมาเยอะๆเนี่ยถ้าเราใช้หลังคาพวกหลังคาคอนกรีต หลังคา CPAC Monier หลังคาพวก New Style พวกอะไรพวกเนี้ยเสียงของมันก็ยังมีแต่เสียงของมันจะน้อย แต่ในกรณีที่ถ้าเราใช้กระเบื้องที่มันเป็น metal sheet มีความเป็นเหล็กสมมุตินะ ถ้ามันมีบางบ้านใช้ metal sheet แต่ส่วนใหญ่บ้านจะไม่ค่อยใช้ metal sheet เท่าไหร่เนาะหรือหลังคากระเบื้องลอนคู่ที่มีความเป็นสังกะสีมียกเว้นแต่เราอาจจะใช้ shingle roof ก็อาจจะลดเสียงลงได้โอเค แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นหลังคาคอนกรีต ถามว่าเสียงมีไหม เสียงมีแน่นอนต่อให้มันเป็นหลังคาคอนกรีต คือเรากำลังนอนอยู่ท่ามกลางกับการปะทะของฝนที่มันใกล้ตัวเรา อย่าลืมว่าพื้นที่ห้องใต้หลังคาเนี่ยเราจะไม่ตีฝ้า เพราะตีฝ้าก็จะไม่ใช่ attic ไงที่มีเสน่ห์ต้องเห็นโครงสร้างขึ้นไปถูกไหมมันมีอีกแง่หนึ่งก็คือการทำฉนวนแบบเยอะๆเลย ใช้ฉีดโฟมเข้าไปเยอะๆเลย แล้วจากนั้นก็คือใช้ฝ้าใน slope ที่เป็น slope เดียวกับ slope หลังคา แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอ slope ของฝ้า อย่าลืมว่าฝ้าก็ไม่ได้กันเสียง ยกเว้นแต่เราจะบุฝ้า ในลักษณะของการเก็บเสียงจริงๆ ซึ่งน้อยมากเป็น acoustic board เพราะว่ามันจะมีเรื่องของความชื้นบางทีมันอาจจะเสียหายได้เร็ว และมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง อันถัดมาข้อเสียของตัว attic อ่ะอีกอันนึงก็คือมันขึ้นลงลำบาก บาง attic ก็อาจจะเป็นบันไดจริงจังขึ้นไปได้สบายเลย บันไดเหล็กขึ้นไปเท่ๆ บางที่ก็เป็นบันไดเวียนที่เป็นบันไดหมุน บางที่ก็อาจจะเป็นบันไดลิง เราไม่นับบันไดลิงบันไดลิงยากอยู่แล้วล่ะ แต่บันไดลิงเท่ แต่ต้องไม่ใช่คนแก่แล้วล่ะ ต้องเป็นเด็กๆ ต้องมีความสนุกในการปีนป่ายต้องอะไรพวกเนี้ยแต่อย่าลืมว่าถ้า attic เราไม่มีห้องน้ำส่วนตัวตอนกลางคืนถ้าปวดฉี่แล้วต้องลงบันไดลิงมา อันนี้เกมเลยนะ กลับไปนอนไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเหมือนอยู่ extreme มาแล้วล่ะเนาะต่อให้เป็นบันไดวนก็ยังคงขึ้นลำบาก และยิ่งถ้าเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้หรืออะไรเนี่ยบันไดเวียนหรือบันไดวนจะเป็นเรื่องของความยากเลย ในการหนีไฟก็มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยด้วย แล้วก็แน่นอนพอเราอยู่เนี่ยข้อเสียอันนึงก็คือเปลืองเรื่องของการทำฉนวนเพิ่มฉนวนเสร็จต้องฉีดโฟมเพิ่ม ต้องทำฝ้าเพิ่ม ฝ้าต้องเก็บเสียงเพิ่ม ต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจะมาเป็นหางว่าวเลย และข้อเสียสุดท้ายเลยเนี่ยสำหรับประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เขาไม่ค่อยทำ attic ก็คือ มันเกี่ยวในเรื่องของกฎหมาย กฎหมายเนี่ยเขากำหนดให้ระยะของ attic เนี่ยระยะของห้องอ่ะมันต้องไม่น้อยกว่าประมาณ 2.4 เมตร แต่จริงๆ หลับตาข้างหนึ่งอ่ะมันก็พอได้แหละ attic เนี่ย 2.4 ก็เป็นมาตรฐานทั่วไป บางคนอาจจะหลบนี้หนีกว่านั้น แต่ถ้าเขียนแบบแล้วขยับนิดนึงมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกขนาดนั้น จริงๆอาจจะ 2.2 เมตรก็ได้ความสูง แต่ว่าปรับเขียนแบบไปเหลือ 2.4 อะไรเงี้ย 20 เซน 10 เซน มันก็จะ feel ก็ห่างกันในความรู้สึกแหละ แต่ก็พอสร้างจริงมันก็พอได้แหละ แต่มันจะมีในเรื่องของการเขียนในการผ่านกฎหมายที่วุ่นวาย เขาจะพยายามให้ attic เนี่ยมันอยู่ในระหว่าง 2.4 เมตรถึง 3.6 เมตร อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง แต่คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะทำ attic attic นี่ต้องเป็นเนื้อคู่อ่ะต้องเป็นห้องที่ตั้งใจทำขึ้นมา เพราะว่ามันมีความฝัน และแน่นอนความรักความฝันมันอยู่เหนือเหตุผล ต่อให้มีข้อเสียมากมายเท่าไหร่ ถ้ามีความฝันที่อยากจะได้ attic ข้อเสียเหล่านั้นมันก็จะถูกแก้ด้วยค่าใช้จ่ายที่ช่างมันก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกเลย attic เนี่ยมีเสน่ห์ แล้วก็ถ้าเรายอมในเรื่องของป้องกันดีๆ แล้วยอม spend เงินกับค่าใช้จ่ายดีๆ เราจะได้ห้องที่เป็นห้องในฝันขึ้นมาอีกห้องหนึ่ง skylight บางทีตอนกลางคืนเราอาจจะกดรีโมทปุ๊บอาจจะเปิดอัตโนมัติขึ้นมามองเห็นแสงดาว หรือบางทีตัว skylight กระจกเนี่ยมันอาจจะกดปุ๊บแล้วมันอาจจะเปิดเป็นปีกขึ้นมาเพื่อให้ลมมัน flow เข้ามา แล้วเราเปิดหน้าต่าง 2 อัน เพื่อให้มันเกิด ventilation ในช่วงกลางวันก็ได้ และลักษณะของตัว skylight มันอาจจะมีระบบ automation ที่กดปุ๊บแล้วมันเป็นตัวจากที่มันเคยโปร่งใส มันอาจจะปรับเป็นโปร่งแสงเป็นฝ้า แล้วเราก็อาจจะมี ตัวมู่ลี่ม่านปิดเข้ามาในลักษณะของการเอาแค่ลมเข้ามา มันอาจจะสามารถเย็นได้แน่นอนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรอ่ะมันอาจจะสูงแต่ว่ามันก็อาจจะได้ห้องที่ตอนกลางคืนเราได้เห็นท้องฟ้าจริงๆ ตอนกลางวันเราได้สัมผัสกับลมที่วิ่งมาจากข้างบนแล้วลอดเข้ามาสู่ห้องเราได้เป็นรีสอร์ทส่วนตัว มันทำได้แต่แค่มันจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมาก แต่อย่างนี้แหละความรักมันอยู่เหนือเหตุผลสไตล์ของ attic เนี่ยจริงๆแล้วตามแบบเลยเนาะมันอาจจะเกิดขึ้นกับสไตล์ loft style ก็ได้ loft style ก็จะเป็นสไตล์ที่ใช้เหล็กใช้โครงสร้างใช้อะไรพวกเนี้ยที่เขาชอบใช้พวกบ้านอเมริกาพวกอะไรพวกเนี้ย modern เนี่ยเขาจะชอบทำห้อง attic เนี่ยสไตล์ loft เหมือนเดินขึ้นบันไดมาห้องไม่มีแอร์เพราะว่าบ้านเขาเย็นอยู่แล้ว แล้วก็จะมีพวกอิฐพวกเน้นวัสดุไม้ วัสดุเหล็กเท่ๆ เน้นความโปร่ง เน้นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวชิลๆ อันนี้ก็จะเขาเรียกว่า loft style loft attic ก็ได้เนาะหรือว่ามันจะเป็นสไตล์มินิมอลมูจิอ่ะคนก็ชอบทำให้มันเป็น attic ที่มันมินิมอลอ่ะก็คืออาจจะใช้เฟอร์นิเจอร์มูจิเฟอร์นิเจอร์ของความเป็นญี่ปุ่นมาแล้วสร้างให้มันมีกำแพงขาวให้มันดูน่ารัก มันจะเป็น Indian style ทำ tipi ขึ้นมาอยู่ attic ก็ได้ หรือว่ามันจะทำเป็นวินเทจก็คือ vintage attic style ก็คือเหมือนกับเป็นบ้านเก่าๆเลย ใช้วัสดุแบบมีของจุกจิกเต็มไปหมด แล้วก็เน้นวัสดุไม้ วัสดุที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆ คือหลายคนน่ะเวลาเราจะทำบ้านวินเทจหรืออะไรพวกนี้เรามักจะ concern เกี่ยวกับเรื่องฉันจะไปหาเฟอร์นิเจอร์หาอะไรพวกนี้จากไหนที่มันมีความเป็นวินเทจเราจะต้องไปร้านขายของเก่า จริงพวกนั้นก็ไปได้ แต่ราคามันจะสูงมาก เพราะว่ามันจะเป็นของวินเทจจริงๆอ่ะถ้าเราไปหาของวินเทจจริงๆโบราณจริงๆอ่ะราคามันสูงมากอยู่แล้วไม่ต้องหา บางทีอีเกียพวก SB ตามท้องตลาดเขาก็จะมี part ของวินเทจเฟอร์นิเจอร์ให้เราเลือกอยู่เนาะยิ่งการตลาดออนไลน์ในปัจจุบันเราสามารถสั่งเฟอร์นิเจอร์ที่สั่งทำแล้วให้มีความรู้สึกของความวินเทจเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเยอะแยะเต็มไปหมด มันก็จะเป็นอบอุ่น เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ว่าเชื่อว่า attic อ่ะใน feel ของเราอ่ะคือเราผูกพันกับความเป็นยุโรป ความผูกพันกับความเป็นอเมริกันมา เพราะฉะนั้นนะเราดูหนังฮอลลีวูดเราดูอะไรอ่ะเราจะได้ความเป็นวินเทจเราก็เลยผูกพันแล้วเราบางทีเราอยากได้ห้องที่มันเป็น feeling นั้นทำให้เราเห็นทำให้เราคิดถึงพิกซ่าคิดถึงดิสนีย์คิดถึงหนังอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของความเป็น attic คราวนี้มาดูบ้างว่า attic ที่มันมีบทบาทกับเราอ่ะมันจะแบ่งเป็น 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือมันอาจจะเป็นห้องเก็บของ เราจะเจอหนังที่ใช้ attic เป็นห้องเก็บของแน่นอน attic เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน ธีมหนึ่งใน conceptual design ยอดนิยมของหนังที่เขาจะใช้เกี่ยวกับหนังผี หนังสยองขวัญหนังอะไรหนึ่งคือมันต้องปีนขึ้นไป แล้วบางทีมันต้องอยู่บนฝ้ามันก็จะได้เนาะอย่างล่าสุดในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหนังของ Blumhouse ที่เป็น Invisible Man เนี่ยนางเอกก็จะปีนต้องปีนบันไดลิงขึ้นไป เราก็จะเห็น feeling ของห้องเก็บของ แล้วหนังที่ชอบใช้เกี่ยวกับ attic เลยเนี่ยบางทีก็เป็นหนังสงครามเหมือนกันหนังสงคราม พี่ว่าประวัติศาสตร์ก็มีประวัติศาสตร์ที่เราเจอกันเยอะเลยเนี่ยก็คือแอนนาแฟรงค์นี่เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ดังมาก ที่เขาอยู่ในยุคของฮิตเลอร์ที่กวาดล้างชาวยิวเนาะตัวของเขาก็ไปหลบซ่อนอยู่ใน attic ไปหลบซ่อนกับครอบครัวของเขาไปหลบนานเลยกว่าที่จะหลบพวกนาซี ถ้าใครไปดูในเว็บไซต์หรืออะไร มีการแกะ section บ้านของแอนนาแฟรงค์อ่ะที่เขาแบบหลบใช้หลบก่อนที่เขาจะถูกจับได้ เขาใช้หลบยังไง เขาใช้ชีวิตยังไง แล้วมันน่าเข้าไปดูเป็นศึกษาเป็นความรู้เกี่ยวกับการดีไซน์บ้านอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็น attic เราเห็นอะไรเยอะก็จะเป็นพวก Schindler's List Schindler's List ก็เป็นหนังในช่วงเวลาเดียวกันกับแอนนาแฟรงค์เวลาเราเจอหนังสงครามจะ Saving Private Ryan อาจจะมีน้อยนิดหนึ่งอาจจะเป็น Schindler's List ที่เขามีการหลบซ่อนของคนแล้วเราเห็นถึงการฆ่า attic ก็จะมาในธีม horror ของฮอลลีวูดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จริง ๆ หนังเยอะมากแต่ว่าพี่ขอไม่เอาหนังพวกนี้มานำเสนอเนาะเราจะอธิบาย attic ที่เรามีความสุขกันดีกว่า เสมือนเป็นห้องลับ attic ที่ผูกพันกับเราอะอันแรกที่พี่ว่าทุกคนต้องจำได้ เพราะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ของหนังเลยเนาะหนังเรื่อง Rise of the Planet of the Apes หนังออกมาเมื่อปี 2011 ไอ้หนังเรื่องเนี้ยมันคือ quote ที่เราได้ยินก็คือซีซ่าไม่ฆ่าคน แต่ตัวเนี้ยมันเป็นภาคเริ่มต้นจริง ๆสำหรับพี่อะภาคเริ่มต้นเป็นภาคที่พี่รู้สึกสนุกมากที่สุดเลย ช่วงนั้นเทคโนโลยีมันอาจจะไม่ชัดเจนเหมือนภาค 2 ภาค 3 ภาค 2 3 จะเครียดแล้วมันจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไร แต่ภาคหนึ่งมันเป็นเรื่องของความรักล้วนๆเลย ความรักที่คนมีให้กับพ่อ ความรักของครอบครัว ครอบครัวนี่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไร ความรักของสิ่งที่เราไม่อยากจากไป ความรักของแม่ที่มีให้ลูก ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ทุกคนมันมีความรักมันมีความรักครอบครัว คือเราได้เห็นมิติอะไรต่างๆ แล้วมันนำเสนอในรูปแบบของความผูกพัน จนกลายมาเป็นซีซ่าเป็นต้นกำเนิดพี่ว่าภาคนี้มันมีเสน่ห์ดูกี่ครั้งก็ยังรู้สึกและพี่ว่า feeling อ่ะที่เราเข้าถึง attic อ่ะคือช่วงเวลาที่ตัวซีซ่ามันถูกเลี้ยงขึ้นมาเนาะโดยพระเอกเนี่ย เขาก็จะเคลียร์ให้ห้องซีซ่าโดยที่พ่อเขาเป็นอัลไซเมอร์อยู่ข้างล่าง เอาลิงตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ attic คือห้องใต้หลังคา ตัวลิงก็จะมีหน้าต่างมีอะไรมีแล้ววันที่เขาลงมาก็จะเป็นบันไดลิงเลื่อนลงมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็วิ่ง นี่คือมันเหมือนกับถ้าเรามีห้องอย่างนั้นอะปีนขึ้นไปอย่างนั้นมันคงน่าสนุกเนาะแต่ถ้ามันมีห้องน้ำในตัวน่าจะสนุกกว่า อีกอันนึงก็ถ้าพี่ว่าเด็กผู้หญิงในยุค 90 ก็คือ The Princess Diary ที่ในภาคหนึ่งเนี่ยเรารู้ว่าเขาเป็นเด็กบ้านๆเป็นผู้หญิงบ้านๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ใน attic สังเกตว่าตอนเช้าเนี่ยที่เขา บอกแม่เขาจะไปโรงเรียนเนี่ยมันจะมี feel ของการลงมาแล้วก็ฟึบลูดลูดลงมาเป็นบันไดจากเสาเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพติดตาของเด็กในยุคนั้นที่รู้สึกว่าเฮ้ย attic มันเท่อะอีกเรื่องหนึ่งที่พี่คิดว่าชัดเจนสำหรับเด็กยุค 90 เหมือนกัน ประจำธีมของความเป็นคริสต์มาสเลยเนี่ยก็คือ Home Alone Home Alone เวอร์ชัน original นะไม่ใช่ Home Alone ที่เพิ่งทำใหม่ Home Alone ของ 1990 เป็นยุค original ที่ดังมาก ๆ ที่เขาอยู่บ้านเนาะเขาก็จะเล่นกับมี attic อยู่ข้างในธีมเนาะหรือแม้แต่ Harry Potter Harry Potter เนี่ยเราจะเห็นหลายๆ scene ที่ตัวเอกตัวอะไรเนี่ยเขาอยู่ในตัว attic เนาะหรือถ้าเป็นซีรีส์เนี่ยถ้าเราอยากเห็น attic น่าจะเป็นซีรีส์ Smallville น่าจะเป็นหลายสิบปีละที่ Warner Brothers ที่เขาทำ10 ซีซั่นมาไอเนี่ยเพราะว่าชื่อมันคือ Smallville อยากให้กลับไปดูช่วงซีซั่นแรก ๆ คือพระเอกเนี่ยอยู่ในโรงนา แล้วโรงนามันจะมีชั้นลอยพระเอกจะนอนอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็จะมีกล้องมีอะไร เนี่ยคือ feel ของ attic จริง ๆ เลยที่อเมริกาที่อะไรบางทีเขานอนอยู่ในโรงนา นี่คือ feel ของการนั่งดูดาวของการอะไร เราผูกพันบางคนผูกพันกับ attic จนรู้สึกว่าอยากสร้างโรงนาอย่างนั้นขึ้นมาเป็นบ้านที่ทุก space มันเชื่อมต่อกัน แล้วมันก็กลายเป็น attic ได้เนาะแต่ถ้าเป็นเด็กยุคนี้นะ แล้วอยากสร้างห้องลับจริงๆ attic เนี่ยพี่ว่าทุกคนต้องจำได้เรื่องโคโค่เป็นหนังของพิกซ่าที่ผ่านมาไม่กี่ปีเนาะโคโค่จำได้ไหมที่เขาจะต้องแอบเล่นกีตาร์เพราะฉะนั้นเขาจะต้องปีนขึ้นไปอยู่ใน attic แคบๆ แล้วเขาก็นั่งเล่นกีตาร์ของเขาที่หมาก็ไปนั่งฟังมันเป็นห้องที่ไม่มีใครในบ้านหรืออะไรเนี่ยรับรู้อย่าง Doctor Strange เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีห้อง attic ห้องอะไรหาความรู้อะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้น attic เนี่ยสำหรับพี่อ่ะมันก็คือความผูกพันเป็นหนัง แล้วก็เป็นความรักในอนาคตพี่เชื่อว่าบางทีหลาย ๆ โครงการอาจจะสร้างกิมมิคขึ้นมาความเป็น attic ขึ้นมาอันนี้ก็ได้เนาะ โอเค วันนี้ก็เราก็ได้เข้าใจถึง attic แล้วบางศัพท์เนี่ยพี่เอามาอธิบาย พี่ไม่อยากอธิบายว่ามันแปลว่าอะไร แต่พี่อยากให้รายการศัพท์เนอร์เป็นรายการที่เราอะได้เห็นความหมายของมันด้วยจะอันนี้มันมีความหมายยังไง แล้วก็มีการอธิบายยังไงโอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ